สวัสดีครับ I am บาสนะครับ วันนี้ครับมี Ora GoodCat สีใหม่มานะครับ จากความ cute สู่ความเท่ GoodCat Black&White ก็ตกแต่งด้วย trim ดำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชายกันชนด้านล่างนะครับ ก็จะให้สี piano black มานะครับ แล้วก็ล้อนะครับก็จะเป็นล้อลมดำพร้อมกับตัดกับคาลิปเปอร์สีเหลืองให้ความ cool สุดๆนะครับ ส่วนภายในนะครับก็ยังคุมโทนด้วยสีดำอยู่นะครับนี่เปื้อนยากครับสีนี้นะครับ แล้วก็ภายในกว้างนะครับ ยังตัวนี้นะครับก็ยังให้เป็นตัวเบาะหนังทั้งคันมาให้หลังคาซันรูฟมีมาให้ด้วยนะครับนี่ส่วนด้านท้ายนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีกล้องรอบคันมาให้ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่ารุ่นโปรนะครับ ราคา 599,000 บาทนะครับวิ่งได้ไกลสุดถึง 480 กิโลเมตรนะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจตัว Ora GoodCat Black and White นะครับ มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะครับ ในราคานี้ออปชั่นจัดเต็มนะครับ สามารถทักสอบถามบาสได้นะครับ ที่เบอร์ 0882745034 หรือทักเข้ามาที่เพจก็ได้นะครับ GWM นครสวรรค์ I am บาสนะครับสำหรับคลิปนี้บาสขอลาไปก่อน สวัสดีครับ